เดินไปตามแสงตะวัน เดินตามฝันให้แสงวันนำทาง ในทุ่งหญ้าฟ้าเบื้องบน แดดลมฝน ก็จะเปลี่ยนเป็นความงาม อย่ามัวแต่ตั้งคำถามเฮินและวันสีคราม จนลืมความเป็นจริง
สวัสดีค่ะ
ตะวันลับเส้น
พบกับแอ๊ตเสรีในรายการ เกษตรอ้อยแอะแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนนะคะ คลิปนี้แอ๊ตเสรีจะพามาดูว่า ปลูกสะระแหน่ยังไงนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ บางครั้งเราก็ไม่มีเวลารดน้ำนะคะ ทำยังไงสะระแหน่ของเราจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ งามเก็บกินได้ตลอดนะคะ สะระแหน่ชุดนี้นะคะ แอ๊ตเสรี ก็ได้ ทำการปลูก โดยการใช้ไหลนะคะ ใช้ไหล ส่วนดิน ก็จะเป็นดิน ปลูกทั่วไปนะคะ ผสมกับ ปุ๋ยหมักใบก้ามปูนะคะ อัตราส่วน1:1นะคะ ใบใหญ่เขียวอวบเลยนะคะ เทียบกับมือแอ๊ตเสรีนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มนะคะ นอกจากปุ๋ยหมักใบก้ามปู ผสมดินปลูกเท่านั้นเอง พอเก็บชุดนี้ไปนะคะ เราก็สังเกต ใบ ว่าอวบหรือเปล่านะคะ หรือเหลืองหรือเปล่า เราถึงจะเติมอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยหมักขี้วัว ปุ๋ยหมักใบมะขาม ปุ๋ยเปลือกไข่ ฉีดฮอร์โมน อันนี้แล้วแต่โปรแกรมการใส่ปุ๋ยของเราเลยนะคะ แอ๊ตเสรีก็จะดู ความเขียวเป็นหลักนะคะ ส่วนวันนี้จะมาบอกเทคนิคนะคะ ว่า ทำยังไง เราถึงจะไม่ได้รดน้ำบ่อยนะคะ มาดูเลยค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ที่เราหาได้ แอ๊ตเสรีจะใช้เป็น วัสดุเหลือใช้ถังเก่านะคะ แกลลอนเก่านะคะ แล้วก็เจาะ ระบาย เป็นการ ฟิกระดับน้ำนะคะ แอ๊ตเสรีจะให้ระดับน้ำถึงตรงนี้นะคะ ฝนตกหรือว่าเรารดน้ำเต็มแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนฝายน้ำล้นนะคะ เป็นเหมือนฝายน้ำล้นให้น้ำล้นออกนะคะ มาลองดูว่าน้ำจะล้นออกยังไงนะคะ เดี๋ยวเสรีลองเติมน้ำลงไปนะคะ นี่นะคะ เป็นการ ฟิกระดับน้ำนะคะ แล้วก็จะทำเป็น ฝายน้ำล้นแบบนี้นะคะ แล้วการวางกระถางนะคะ การวางกระถาง จะไม่ให้ก้นกระถางสัมผัสน้ำโดยตรงนะคะ หาวัสดุมารองก้นกระถางนะคะ จะเป็น อิฐมวลเบานะคะ อันนี้แอ๊ตเสรีใช้เป็นอิฐมวลเบานะคะ ซึ่งมีความพรุน น้ำสามารถซึมขึ้นมาได้นะคะ จะเป็นอิฐมอญก็ได้นะคะ หรือว่า เป็นอะไรก็ได้ เป็นผ้าก็ได้นะคะ เราจะไม่ให้ ก้นกระถางเนี่ยสัมผัส กับน้ำโดยตรงนะคะ จะมีตัวผ่าน จะมีตัว เป็นตัวกลางซึมผ่าน เพื่อที่จะให้รากต้นไม้ค่ะ ดูดน้ำเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็รากออกมาจากก้นกระถางนะคะ ดูดน้ำเอง นะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอิฐมวลเบานะคะ เป็นอิฐมวลเบาใช้รองก้นกระถาง รากผัก รากสะระแหน่ของเราเนี่ยค่ะ ก็จะมาดูด น้ำกินเองนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำ ถ้าน้ำประมาณนี้ก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 วันนะคะ แล้วแต่ ว่าสะระแหน่ของเราเนี่ย จะดูดน้ำเก่งหรือเปล่าค่ะ เราก็ต้อง ทำการทดลองก่อนสัก 2 สัปดาห์หรือว่า 1 สัปดาห์นะคะ ว่าปริมาณน้ำเท่านี้ ถ้าไม่ลดน้ำเลยเนี่ย กี่วันน้ำจะแห้งนะคะ เราก็สามารถกำหนดวันได้ อันนี้ มีรากออกมาดูดน้ำเองแล้วนะคะ ถ้าเราเอากระถางจุ่มน้ำเลยอะค่ะ มันก็จะชื้นเกินไปนะคะ ทำให้รากเน่า ก็เลยใช้หลักการ เป็นกระถางแก้มลิงนะคะ สะระแหน่ ชุดนี้ก็อายุ 3 สัปดาห์นะคะ งามมากเลย ท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ พืชชนิดอื่นก็ได้นะคะ จะเป็นผักแพรวผักชีฝรั่งนะคะ หรือว่ามิ้นท์นะคะ สำหรับคลิปนี้แอ๊ตเสรีก็ฝากเทคนิคดีๆไว้เท่านี้ก่อนนะคะ พบกับแอ๊ตเสรีใหม่ในคลิปหน้ากับกิจกรรมเกษตรออย่อยแยะ สวัสดีค่ะ